หักอายที่สุดแต่ว่าน้องมันเฮ็ดบ่ลงสเปคน้องทางเตรียมทางก็บอกก็คงแต่น้องต้องตัดใจปงเพราะมีเธออยู่ในใจ เกียรติน้องทางที่ได้หูจักในนามเบอร์โทร ที่ฮอตลอดแต่หากเขาเป็นไว้บ่ได้หากอยู่แต่ว่าหนูมีคนข้างกายขอโทษได้หลายๆที่ชาตินี้บ่แม่นของเขา หักอายหลายอยู่แต่ว่าหนูบ่มีผัวแล้วมันบ่แม่นแนวบ่อยากให้ไผต้องมีน้ำตาหักอายหลายเด้อแต่ว่าเธอมาทิ้งเวลาโชคดีเด้อที่รักจ๋าเฮาจากกันซาเกินไป อยากจะให้มีโอกาสคุณละเด้อจะมาพบกันใหม่หักอายหลายเด้อแต่น้องเฮ็ดบ่ได้บ่ได้ทิ้งเขาบ่ได้เฮ็ดบ่ได้น้องเฮ็ดบ่ได้แต่ใจอายบ่ทั้งพื้นจากที่เขายืนกินคนละมองขอโทษที่น้องที่เขาบ่ได้งักไม่หลายก็บ่สู้หักอายหักอยู่แต่หนูมีผัวแล้ว ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีด้วยนะจ๊ะ พิเศษสาวโสดได้รอบนี้เด้อจ้า เตรียมตัวเด้อแม่เด้อ หักอายหลายอยู่แต่ว่าหนูก็มีผัวแล้วมันบ่แม่นเดียวบ่อยากให้ไปต้องมีน้ำตา หักอายหลายเด้อแต่ว่าเธอมาทิ้งเวลาโชคดีเด้อที่รักจ๋าเฮาจากกันซาเกินไป จะให้มีโอกาสคนละเด้อจะมาพบกันใหม่หักอายหลายเด้อแต่น้องเฮ็ดบ่ได้บ่ได้ทิ้งเขาบ่ได้เฮ็ดบ่ได้น้องเฮ็ดบ่ได้แต่ใจอายบ่ทั้งคืนจากที่เขายืนที่คนละมองขอโทษที่น้องที่เขาบ่ได้ถึงหักไม่หลายก็บ่สู้หักอายหักอยู่ แต่หนูมี ผัวแล้ว พิเศษสายหมอได้รอบอีกแล้วกันใช่ค่ะเด้อ ลูกเด้อแม่เด้อ เยี่ยมไป ขอบคุณค่ะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนเด้อค่ะขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีด้วยนะคะ เมื่อมานอนความเป็นหวานน้ำกันเด้อผู้เบาเด้อ มือนิ้วรัตนพรอ่อนไว้ แฟนไทยมาชมด้วยใจหวัง ฝากเป็นแฟนที่เชียร์ให้เด่นดังให้สว่างดังใจตลอดมา ขอศรัทธาแฟนจ๋าช่วยเชียร์หน่อยหนูยังคอยแรงใจที่ส่งหา รัตนาพรชื่อนี้อย่าลืมลาโอ้แม่จ๋าอย่าลืมอย่าห่างไกลเป็นหมอลำใจเอกลำได้บอกผู้สอนไม่ได้มีอาจารย์ตั้งนักเรียนผู้เขียนก่อนลำสิ่งอักษรหัวกับใส่แขนส่งมาอาจแม่ในเรียนโอ้น้องทั้งศิษย์จังได้ลำหากินส่งเรียนเจ้าของได้ ศิษย์ยังไหวบุญคุณผู้ผู้อยู่ทรงศิษย์ยังไหวบุญคุณผู้ผู้อยู่ทรงให้ดำรงเอาไว้เป็นเลือดไตเป็นบ่แยงคือเห็นแจงเปิดทั้งหมดที่มองเป็นผู้สร้างนางท้องพอประคองออกมาได้ แต่อย่างไรหนูยังสู้ทนอยากออกจากความจนของคนที่รา อาชีพหมอลำจะเป็นที่บูชา ที่หมอลำจะเป็นที่บูชาขอแค่แรงศรัทธาช่วยเป็นยาหนุนใจ แต่กายแต่ใจหนูสู้เอาความร่วมสู่เป็นพลังก้าวไป เส้นทางมันอาจจะถึงเส้นชัย เส้นทางมันอาจจะถึงเส้นชัยขอแค่แรงใจความขยันในยัง ขอเคียงข้างกับใจแฟนทุกทีขอเคียงข้างกับใจแฟนทุกทีที่มาชมเมื่อนี้ เมื่อนี้มีสุขล้นอย่ามนมองฟังลำลองละหวานใจบ่ลืมให้ร่ำให้รวยเบอร์เด้อแฟนยามกินก่อนให้มาก่อนให้เงินทองดอกมันให้มาก่อนให้เงินทองดอกมันผู้บรรณาก็ให้ได้เงินเหลือใส่หลอกอยู่เมื่อรวยเสมอให้มีคนนับถือหลายทำกันยิ่งแฟนใจสุขกายสบายนอนให้คนนับหน้าเหนือใจดอกภาพศรัทธานั้นจงเจริญความเจ็บก็อย่าได้มาเผชิญความเจ็บก็อย่าได้มาเผชิญตลอดหรือเดินให้โชคให้โชค หากมีงานจากเมืองเก่าอย่าลืมส่งข่าวหนูมาลำเอก รัตนาพรพ่อพวกที่ดีรัตนาพรพ่อพวกที่ดีหอบน้ำใจน้องพี่แฟนแฟน ขอฝากไว้ในหัวใจดอกคือเก่าขอฝากไว้ในหัวใจดอกคือเก่ารัตนาพรเด้อเจ้าหัวตุ่มเราดอกหัวมา เด้อลุงป้าเจ้าภาพใหญ่อย่าลืมน้องคอยอยู่ยังคง น้องใจแฟน มันมีสินนะ ขอบคุณค่ะ เฮ้เฮ้ ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้วยนะจ๊ะเพื่อความสำเร็จในการเมืองสาวน้อยเพชรบ้านแพงในค่ำคืนนี้เด้อแม่เด้อ ขอบพระคุณหัวใจทุกดวงนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อแม่เด้อ เสียงโอ้ยสวดๆค่ะ ผู้ใดก็เมื่อคอยถึงรางวัลที่หนึ่งเด้อแม่เด้อ ขอบคุณค่ะ จุงกาไม่เอาบองกะโอนนะคะ เอา ไม่บ่ดังสนบ่ ขอนแก่นเนาะ
เออเอามาแล้วบัดนี้
เออ เอา
ไม่ยัง
ยังก็ห้องดังแท้ ดีใจบ่หรือว่าจะได้หรือตื่นอีหยังอ้าย โอ้
โอ้ตื่นอุ๋งอิ๋งงามโพด
ตื่นหลาจังได๋น้องบัด
โอ้มาทางอีกอุ๋งอิ๋ง
ขอบคุณค่ะอันพ่อโจบ่ขึ้นละลาเวทีแม่
ไปอีสานใต้ เป็นหยัง
ได้งูปลอมตัวหนึ่งแลนอ้อมหลังเวทีอยู่ โอ้ บ่สนใจยังแล้วตอนนี้
พ่องูแล้วว่าสนใจหยังเลย
กูบ่ขึ้นแล้ว
เออ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่สาวด้วยนะคะ ว้ายงามเด้อาจารย์อาจารย์งามเด้ ใจใจ เหนื่อยเราสายเป๋ได้บ่เห็นบ่นี่ คนบักงามหนึ่ง โอ้ยแม่ เราเห็นหนูเอิญแม่อาจารย์ใจ สวยนะอาจารย์ใจ โอ้ แม่บ้านหลายก็เลยบ่สนใจสติ เนาะ ขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณทุกกำลังใจเลยกันแล้วกันนะคะเด้ออีหลาบ่หยอกเนาะจ้าเนาะจุงกาแม่เอาบังกะโอนเด้อจ้าหูบ่แม่
ห่วย แปลว่าจังไหนล่ะบัดนี้
เจ้าแม่ก็บังกะโอนอยู่
มันแปลว่าจังไหน
ลาเว่าลากับผู้บ่ได้มันคืออีหยังเห็นเพิ่นเว้าก็เลยเว้านำ
จุงกระสวัสดี
แปลว่าสวัสดีแต่สำหรับหลานน่ะมันคนละภาษาเด้
จ้า อันไหน
ของหลานสิเป็นจุงกาแม่เอาพร้อมก็โอนนะจ๊ะ
โอนได้ที่ไหนล่ะ
โอนได้ค่ะอันพี่พวกขึ้นจอทำไม
โอ้โห ปะ
เขานัดกันเลยเด้
นี่แอบเลยดิ
ขึ้นแล้วว่า นัดกันจะได้แต่บ่ขึ้นในเฮาไปเล่นใหม่บ่ โอ้ยส่งอันแนวสแกนไปให้อย่างดีว่าเออเดี๋ยวสิขึ้นให้เด้อเพิ่นว่ามาจังไดบ่ฮอดหน้างานอีดีขึ้นหนีปากกันจังซี่ เราไปเรียนใหม่บ่ เอาเราไปนอนบ่ลืมไปอันนั้นทางนั้นเพิ่นก็มีลูกน้อยเนาะ มีเมียสะดอกแม่นว่า ขอบคุณค่ะบ่หยอกกันแน่จักหน่อยเนาะจ้าเนาะม่วนกันต่อกันแล้วกันค่ะ